มาแล้วหลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้วใส่บาตรก่อนนะคะ หลวงตามาแล้วค่ะ หลวงตามาบิณฑบาตแล้วใส่บาตรก่อนนะคะ พาคนเก่งใส่บาตรก่อนค่ะหลวงตามาแล้ว
โควิดระบาดกลับอีก
เออนั่นแหละ
ตาดำไม่ออกเลยลูกสาวเป็น
ฮะ
ลูกสาวเป็น
ลูกสาวติดโควิดใช่ไหม
อืม
ใคร
ตาดำ
หายแล้วมั้ง
อ๋อลุงดำลูกสาวติดโควิด
ลูกสาวติดโควิด
ว่าติดแล้วงานนะเนาะ
อ่ะจับสิคะ
เห็นลุงดำบอกวันนั้นก็บอก
จับจับค่ะจับ
เป็นหวัดใส่ผ้าปิดจมูกมา
ถึงแล
อ๋อ้แกว่า
ว
เจ็บคอลุงดำอ่ะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ เลยไม่ได้
ไม่วันงานแกนั่นน่ะเนาะ
ฮะวันงาน
วัน
คน
ศพ
งาน
มันเยอะวันงานอ่ะคน
คน
ลูกสาวเขาไปบอกที่วัดเขาว่าเมื่อวานเขาไปเอาใบนั่นไง
มันเยอะ อ๋อ
บอกหนูไม่ว่างหนูก็เลยเป็นโควิดเอ้ยไม่ใช่หนูไม่ว่าง เขาติดโควิดตอนงานนี่ไง
อ๋อ
ลูกสาวคนโตนะ
อ๋อ
อ่ะ
เขาติดโควิดคนสาวคนโตหายแล้ว <coughs> อาจารย์ยอทพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติกาคารังเอวเมวิโตตินังเปตานังอุปกปติจิตังมุติตังตุมังคิปเม จะมิจตุสพีปริโตสังคปาจันโทมนโทยะถามณิโชติระโท ยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศโตมา เทปวัตวันตรายโยสีริจนิจังมุตจายโน ชัตตารโอธรรมายุวันโนสุขัง พระลังเจริญพรโยภาวนาสาธุจโยจ้ะ เก่งนะลูกนะ
อืม
เก่งมาก
เก่งอยู่แล้ว
<laughs>
ลูกสาวเราเก่งอยู่
ของโยมรุ่นโตยังไง มีหลานมั่งนะ
เพิ่งมีได้ยังไม่
อย่าได้ไม่กี่เดือน
เหรอ ได้ไม่กี่เดือน
ได้ไม่กี่เดือน
ได้3 เดือนแล้วมั้ง
เด็ก
อ๋อ
เนี่ยเด็กพม่าลูกเด็กลูกน้องผมนะลูกของลูกน้องผมนะที่ทำงานนะตัวแค่นี้ เดินมาถึง เปิดตู้เย็นขึ้นห้องผมเปิดประตูเนี่ย โยนใส่บาตรไปผมก็แช่ตู้ไว้ว่าเดี๋ยวมันไอ้นั่น
เออ ก็ไป
ไปถึงดึงมาหมดเลย
เออ
ขนใส่ถุงมาหมด
<laughs>
ผมว่ามันรู้จริง
เออ
ทำไมมีของแล้วมันไม่ขึ้นล่ะ
เออ
ถ้ามีของปุ๊บมันเปิดประตูเนี่ยมันขนหมดเลยนมเนย
<laughs>
น้ำขวดอะไรต่ออะไรขนเกลี้ยงเลย เอา
อ๋อ
ไปเถอะ
<laughs> อ่ะ
ตัวเล็กไอ้นี่ตัวนิดเดียว
ทำทานไปเออทำทานไปทำบุญทำทาน
อ่ะ แล้ว
อืม
แล้วหลานไม่มาเอาอ่ะ
ไม่มา
หลานมันโต
ไอ้หมูอ้วนผมไม่เอาไม่ค่อยกินนมไม่ค่อยกินอะไร
อืม
มันโตแล้ว
มันโตแล้วไงมัน
อ่าโตแล้วอ่ะ
โตแล้ว
โตแล้วเออ
แล้วนี่มันตัวเล็กตัวนี้
เออ
เดินมา
อ่ะ
กำลังเลยกำลังกินเลย
มันกำลังนั่นกำลังซน
เรียกอะไรเรียกตา
เออ <laughs> เออ
มีกินไหม พูดภาษาพม่า
เออ
ผมก็บอกมึงพูดอะไร ว่า
<laughs>
ขอขนมกินหน่อย
เออ ขอขนมกินหน่อย
ขอหนมกินหน่อย
เออ
เราก็ต้องให้วันเมื่อกี้เดินไปตลาดผมไปคุมงานมันไปมันเป็นผมไปนั่งอยู่ตรงไอ้ ตรงวัดอ่ะ
เออ
อ่า
ตา หิวซะแล้ว
<laughs> พี่กันบอกว่าหิวซะแล้วเหรอ
หิวแต่แล้วหิวแต่แล้วก็ต้องกินเด็
เราต้องพาไปซื้อให้ไปให้ตังค์มันไปซื้อไก่เลย
เออ
ได้กินเนาะ
เด็กมันเคยได้กินไม่ใช่อะไรหรอก
เคยได้กิน ถ้ามันไม่
เออ
เคยได้กินมันก็ไม่กล้า
ใช่เด็กเคยได้กินก็มาบ่อย
อ่า
ถ้าไม่เคยได้กินก็ไม่เท่าไหร่ ใส่บาตรทำบุญโมทนาสาธุบุญนำกันด้วยจ้า ไปนี่ทำบุญทำทาน ใส่บาตรทำบุญ ตื่นขึ้นแต่เช้าเฮ็ดอาหารหวานข้าวใส่บาตรนะจ้ะเฒ่าแล้วบ่ฮู้ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดนั่งอยู่เรือนเลี้ยงเบิ่งลูกเบิ่งหลานไป งานก็บ่มีเฮ็ดผ้าก็บ่มีหยิบ <laughs> เทิง ผสมประสานกับอันมาเป็นความดันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เลยบ่อยากไปไสร้อนแหน่เมื่อยแหน่ก็เป็นลมล่ะ ความอ้วนไขมันนำ ไอ้หยองก็นอนขวางถนนเลยนะหยองเวลารถมานะมึง <laughs> หลบรถหน่อย ใส่บาตรหยาดน้ำเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยกรวดน้ำ ก่อน อุทิศส่วนกุศล ให้ญาติพี่น้อง พี่น้อง เออ อย่างนี้ทำบุญทำทานใส่บาตรหยาดน้ำ หาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว มารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อจ้ะ นี่มาทำบุญทำทานเนาะ ทั้งญาติพี่น้อง ปู่พิลายามบางพ่อใหญ่จันอ่อนแม่ใหญ่จันลา น้องจิตตาพังผอมเพื่อน มิตรสหาย ที่ได้ตั้งใจทำบ่ได้ตั้งใจทำ มารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อจ้ะ คันบ่ทันได้มารับมารับบ่ทันกับผู้ขานางสุวรรณี วงษ์ศรีแก้ว ฝากแม่นางธรณีไว้เด้อมาเอา ญาติพี่น้องสุขุทุกคนนะจ๊ะ <coughs> นี่ทำบุญทำทาน ด้วย รถโรงเรียนมารับเด็กน้อยซัมเมอร์แล้ว ตอนนี้แหละจ้า เข้าบ้านก่อนพี่น้อง หยอง หยอง หลบทางหน่อย หยอง รถมาแล้ว หยอง หลบ หลบเร็ว หลบ รถมานะ ไปนอนขวางทาง ขวางถนน จ้า เออย่าไล่หมาอยู่ลูก หมามันนอนขวางทาง พี่น้องป้องปาย ใส่บาตรแล้วก็สิไปใส่บาตรพระในบ้านเนาะจ้ะ เหลือพระในบ้านองค์หนึ่ง ไปใส่บาตรพระในบ้านก่อน เตรียมของให้คุณยายก่อน เตรียมของให้ยายทวดก่อนจ้ะ เตรียมของให้ยายเฒ่าก่อน เดี๋ยวก่อน สวยมาหลานน้อยสิตื่น พี่เมย์คะ ย่าจะไปบ้านย่าทวด เอากับข้าวไปส่งย่าทวดก่อนค่ะลูก ของฝากย่าเฒ่าเนาะ ใส่บาตรพระในบ้านแล้วกะ เอ้ย ใส่บาตรพระสงฆ์แล้วก็ใส่บาตรพระในบ้าน กับแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ อูหน่อไม้ บ่ใส่พริกเนาะจ้ะ ใส่ครบทุกอย่างยกเว้นพริกจ้า กับอูหน่อไม้ กับปลานิลทอดตัวหนึ่ง ปลาทูทอดตัวหนึ่งเนาะจ้ะ ใส่บาตรพระในบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายนีก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ ใส่บาตร โอ้ย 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 ใส่บาตรพระสงฆ์ ใส่บาตรพระในบ้าน เตรียมอาหารพระก่อน เตรียมอาหารพระในบ้านก่อนจ้า กะต่าน้อย <laughs> อูหน่อไม้เนาะจ้ะ เปิดฝาเรียบร้อย เฮ็ดให้คุณย่า เฮ็ดให้คุณแม่ แม่เฒ่า <laughs> ตอนนี้แล้วจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายนีแชนแนลหน่อยค่ะ สวัสดีจ้า